นาฬิกาวันสิ้นโลกขยับไวขึ้น 1 วินาที หลังสงคราม โลกร้อน AI ส่อแววคุกคามโลกขึ้นเรื่อยๆ หลายคนคงจะเคยได้ยินชื่อนาฬิกาวันสิ้นโลก หรือ Doomsday Clock กันมาบ้างแล้ว ซึ่งนาฬิกานี้สร้างขึ้นในปีคศ 1947 ในช่วงยุคสงครามเย็น เพื่อใช้เตือนสาธารณชนว่ามนุษยชาติกำลังเข้าใกล้การทำลายล้างโลกมากเพียงใด เริ่มแรกนาฬิกาวันสิ้นโลกนี้ปรับไว้ที่ 7 นาทีก่อนเที่ยงคืน หรือก็คือ 23 นาฬิกา 53 นาที แต่ตลอดระยะเวลา 78 ปีที่ผ่านมาได้มีการขยับเวลาไปตามสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไป และเมื่อโลกเข้าสู่ปี 2025 มาได้เกือบเดือน องค์การจดหมายข่าวนักวิทยาศาสตร์ด้านปรมาณูก็ได้ปรับเวลานาฬิกาวันสิ้นโลกให้เร็วขึ้นกว่าปีก่อน 1 วินาที หรือก็คือเหลือเวลาอีก 89 วินาทีก่อนถึงเที่ยงคืนนั่นเอง สาเหตุที่ต้องขยับเวลาในครั้งนี้ เนื่องจากโลกใบนี้กำลังประสบกับภัยคุกคามหลากหลายด้าน ซึ่งเกิดจากน้ำมือมนุษย์ เช่น สงครามรัสเซียยูเครนที่เริ่มต้นขึ้นในปี 2022 และดำเนินต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ทางด้านรัสเซียก็แสดงออกชัดเจนถึงความพร้อมในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ตอบโต้ สงครามอิสราเอลกาซาในตะวันออกกลาง มีอิหร่านเข้ามาเป็นหนึ่งในตัวขัดแย้ง และมีอาวุธนิวเคลียร์ในครอบครอง ส่วนประเทศจีนเพิ่มแรงกดดันทางทหารใกล้ไต้หวัน ด้วยการส่งเรือรบและเครื่องบินเข้าไปในน่านน้ำน่านฟ้ารอบๆเกาะไต้หวัน ทางด้านเกาหลีเหนือก็ทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกลหลายลูก จะเห็นได้ว่าหลายประเทศกำลังโชว์แสนยานุภาพทางด้านการทหารของตัวเองทั้งนั้น นอกจากนี้ความก้าวหน้าในการพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ ปัญญาประดิษฐ์และอวกาศก็รุดหน้าไปไกลมาก ซึ่งน่ากังวลหากถูกหยิบมาใช้เป็นเครื่องมือในสงครามที่กำลังขัดแย้งกันอยู่ และหากเป็นเช่นนั้นก็จะสร้างความเสียหายแก่โลกได้อย่างมหาศาล ไม่เพียงเท่านั้น ปัญหาการเปลี่ยนแปลงทางด้านสภาพภูมิอากาศ ก็เป็นอีกภัยคุกคามของโลกนี้ด้วย โดยปีที่แล้วเป็นปีที่ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ และ 10 ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วย และไม่แน่ว่าปีนี้อาจจะร้อนทุบสถิติเลยก็ได้ อย่างไรก็ตาม แม้นาฬิกาวันสิ้นโลกจะระบุเวลาเกี่ยวกับภัยคุกคามอย่างแม่นยำไม่ได้ แต่ก็จุดประกายบทสนทนาใหม่ทุกครั้งที่มีการปรับเปลี่ยนเวลาคงเหลือก่อนเที่ยงคืน ก็หวังว่าเมื่อผู้มีอำนาจทั้งหลายรับรู้เรื่องนี้แล้ว ก็จะตระหนักถึงหายนะที่มนุษย์กำลังเผชิญอยู่บ้างนะคะ